ต้นของบุญ ปากทางของบุญ ไปไสกะสร้าง อย่าให้ถิ่มทาน อย่าลืมทาน ทานนี่เป็นพื้นฐานของบุญใหญ่อยู่แล้ว ทานนี่นำเข้าสู่ศีล นำเข้าสู่ภาวนา นำเข้าสู่ปัญญา ล้วนแล้วตั้งแต่เอาทานขึ้นมาก่อนทั้งเบิดนั่นแหละ ที่ว่าที่สิขาดทานเป็นไปบ่ได้ ฉะนั้นถือว่าเบื้องต้นทานนี่เฮ็ดง่าย ถ้าผู้ใดบ่เคยทาน สิพูดถึงเรื่องปัญญาถึงขั้นว่าปล่อยวางรอบรู้ในกองสังขารได้จั่งใด เพราะว่าทานมันเป็นการเครื่องนำออก นำออกเสียสละจริงหรือบ่จริง เริ่มต้นแรกคือว่าสิ่งที่เฮาหามาได้ที่เฮาเคยยึดว่าเป็นของตนนั่นแหละ เพราะว่าสิได้มาด้วยการไปขายแรงงานได้มาด้วยความยากลำบากได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย แต่เฮาบ่รู้จักคำว่าทานบ่รู้จักคำว่าให้จังซี่มันสิขึ้นบทปัญญาได้จั่งใดเพราะว่าทานเป็นเครื่องทดสอบอันหนึ่งที่น้อมนำเข้ามาสู่ความปล่อยวางข้างในเด้ว่ามันธรรมดาเด้ทานนั้น คนบ่เคยทานสิไปเว้าเรื่องธรรมะให้ฟังบ่มีทางเด้อ เสียเวลาเปล่าอันจังซั่น ทานเป็นการแสดงน้ำใจเป็นเครื่องผูกมิตร เป็นเครื่องสื่อสารที่ดีที่สุดในหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ทานจึงเป็นเหตุผลต้นบุญเบื้องต้นอันเป็นของใหญ่ ทุกคนอย่าลืมทาน ทานของภายนอก ที่แรกก็ทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นซะก่อน คือการทานให้พี่น้องเจ้าของเอง ยึดไปซะก่อนต่อมาก็ลองทานให้ที่กว้างขวางออกไปคำว่าทานนี่ก็มีปัจจัยทั้งสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ลักษณะนี้พวกเฮาให้กันโดยที่แรกก็ให้พี่น้องก็หวังว่าหรือแม่นบ่ให้พี่น้องได้บัดนี้ก็หวังว่าคือกันเออหวังว่าเขาว่าเคยให้สิ่งนี้กับผู้นี้ก็หวังว่าเขาสิให้คืนเคยช่วยเหลือก็หวังว่าเขาสิช่วยเหลือเจ้าของเองคืนคือกันแต่ที่ต้องยอมรับทุกคนต้องยอมรับว่าเจ้าของเคยเป็นแนวนี้การช่วยเหลือไผก็สร้างการให้ทานกับไผก็สร้างย่อมมีความหวังว่าสิได้รับการตอบแทนคืนถ้าเฮาเคยเป็นเฮาต้องยอมรับว่าเฮาเคยเป็นเออ ถ้ายอมรับแล้วสติเฮาสิรู้สึกแยกแยะออกว่าเฮายังมีความยึดมั่นถือมั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ในการเป็นเจ้าของมันต้องยอมรับเด้ การช่วยเหลือบุคคลใดผู้คนหนึ่งแม้กระทั่งการแนะนำการงานจังซี่ถ้าเขาได้ดีแล้วเออมันสิมันอยากอ้างอยู่ได้ว่าถ้าบ่มีกูก็บ่มีมื้อนั้นดอกถ้าบ่ถ้ากูบ่พาไปถ้ากูบ่พาเฮ็ดก็บ่ได้ดอกจังซี่เนี่ยยังเป็นการยึดมั่นถือมั่นในชื่อเสียงอ่าเลือกให้เขามายกย่องเจ้าของอยู่เออคือทานเรื่องอาหารการกินก็คือกัน ตั้งแต่กี้บ่มีข้าวกินจังซั่นจังซี่เออแต่บ่มีกูสุขก็บ่ใหญ่ๆมาปานนี้ก็มี เออนี่คือทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นอยู่ซะก่อนที่แรกก็ดี ยังหวังผลอยู่ จนก็ว่าสิได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงจะเข้าใจและรู้เรื่องว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำเข้าสู่ การสละภายในคือการสละออกความยึดมั่นถือมั่น เออนำเข้าสู่ การช่วยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นไปแบบนี้เพราะว่าสิเป็นช่วยเหลือในวัตถุทั้งสี่นี้ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยวัตถุต่อก่อน ต่อมากับทานกำลังกายกำลังแห่งกายในการเข้าไปช่วยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งโดย ไม่หวังสิ่งตอบแทน นั่นไปจังซั่นมันสิค่อยๆมันสิค่อยๆ ค่อยปล่อยออกว่างออกค่อยๆเข้าใจค่อยๆเป็นค่อยๆไป นั่นแหละถ้าบ่มีธรรมพระพุทธเจ้า บ่มีทางรู้เรื่องจังซี่ บัดนี้ ในการทานจากวัตถุก่อน ในการช่วยเหลือโดยกำลังแรงกายคือทานแรงกายคือกันคือทานเลือดคือกัน เนี่ยมันจะน้อมเข้ามาสู่ว่า เฮาจังสิฟังธรรมเข้าใจคำว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคเฮาจังสิเข้าใจคำว่าอนิจจังมั่งทุกขังอนัตตามั่งและน้อมเข้ามาสู่ความปล่อยวางความไม่ยึดมั่นถือมั่น เออ ความรักความผูกพันเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเฮาจังสิจังสิเข้าใจเด้ จึงว่า ทานนี่เป็นพื้นฐานอันใหญ่ ในการที่สิเสียสละเป็นเครื่องนำสู่ปัญญาคือความรอบรู้และถึงขั้นการปล่อยวางนะ จึงบอกว่าทานบ่แม่นของน้อยเฮ็ดไปเรื่อย ทานเมื่อทานดูเข้าดูเข้าแล้ว เฮาก็ ยิ่งการทานในเขตพุทธศาสนาเป็นหยังจังว่ามีอานิสงส์มาก ยิ่งกว่าทานนอกศาสนา เออ พระอินทร์ ทำทานทำโรงทานโอ้ยขนาดหนักบ่ต้องห่วง ทาน ให้กับบุคคลยาจกบริโภคขอทานและสัตว์เดรัจฉานต่างๆเออทานมาเต็มมากแต่ว่าอังกูลเทพบุตร แต่ทานให้พระสงฆ์ที่เดียว เออแสงสว่าง แห่งบุญแสงสว่าง แห่งใจของอังกูลเทพบุตรนี่ใหญ่กว่าพระอินทร์อีกนั่น นี่แหละมันเป็นอย่างจังว่า มีอานิสงส์มากมีอานิสงส์มากเพราะว่าเข้าใจ เออเข้าใจในธรรมะเออน้อมนำสื่อเข้าสู่ความปล่อยวางได้นี่เอง เพิ่นจึงว่าเขตไอ้ท่านในในเขตของพระพุทธศาสนาจึงมีอานิสงส์มาแบบนี้ เออภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็สิแสดงธรรมบรรยายธรรมสาธยายธรรม เออให้กับบุคคลเพิ่นว่าอานิสงส์แบบนั้นอานิสงส์แบบนี้นั่นเอง เป็นอานิสงส์ทางด้านปัญญาที่มีมากนี่แหละจังว่าทานบ่แม่นของน้อยทานนอกเขตศาสนาขนาดพระอินทร์ยังอยากอายอังกูลเทพบุตรผู้เกิดที่หลังคือพระอินทร์นี่เพิ่นเป็นพระอินทร์มาก่อนแล้วเออจักเลี้ยงพ่อจักเลี้ยงแม่จักให้ทานกับยาจกบริโภคขอทานช่วยเหลือสัตว์ตั้งโรงทานตามสถานที่ต่างๆเออเฮ็ดมาตลอดชีวิตเท่าตายได้เป็นพระอินทร์เออไปเป็นพระอินทร์ปลูกต้นหมวกต้นไม้ก็เฮ็ดบ่แม่นธรรมดาขุดน้ำบ่อเฮ็ดสะพานเฮ็ดถนนช่วยเหลือทั้งเบิดนั่นแหละผู้ใดบ่มีเงินมีทองหยังก็หรือว่าหาอาชีพให้ทั้งเบิดแล้วก็ไปเกิดเป็นพระอินทร์พระพุทธศาสนาเกิดมาแต่ สองสาม ปีนี่แหละเดี๋ยวผู้นี้ได้ไปทานใส่บาตรพระสงฆ์ทีเดียวกลับมีแสงสว่างเจิดจ้ายิ่งกว่าพระอินทร์อีกเนี่ยเพราะในเขตพุทธศาสนาหนึ่งเป็นบุคคลผู้มีศีลเป็นผู้มีศีลเป็นผู้สละออกแล้วแม่นคำว่าสละออกอาจจะบ่ถึงขั้นว่าเป็นโสดาสกิทาคาหรืออาหาอนาคาก็ตามบ่อรหันต์ก็ตามเพิ่นสละการงานที่ยุ่งเหยิงในโลกมนุษย์ไม่ได้ไปแย่งอาชีพการงานกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนั่นเออบ่ได้ไปเบียดเสียดเบียดเบียนในการหลายๆอย่างคือสละความเป็นฆราวาสออกแล้ว แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมเรียนธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างน้อยๆก็ต้องมีคำเทศน์คำสอนอันใดอันหนึ่งเพื่อเป็นคติตัวอย่างให้บุคคลผู้นั้นผู้ให้ทานนั่นน่ะ ได้นำไปคิดได้นำพิจารณาได้นำไปทำตามอย่างน้อยๆก็ดีนะครับมันจึงมีอานิสงส์มากแบบนี้เพราะว่าเป็นเหตุแห่งปัญญาเออเป็นเหตุแห่งความรอบรู้ในกองสังขารสังขารนอกสังขารในสังขารโลกและแม้กระทั่งโลกุตระนั่นแหละเป็นเหตุแห่งการรอบรู้มันจึงมีอานิสงส์มาก คนที่สิภาวนาได้เข้าใจเนี่ยต้องเป็นคนมีทานมาก่อนนั่นไปหันเด้บัดนี้เออจังสิเข้าใจเรื่องปัญญาเออเพราะว่าในการทานในเขตของพุทธศาสนานี่ได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนได้แยกแยะได้ระบุเหตุปัจจัยอานิสงส์ผลพลอยได้ต่างๆนานาแล้วก็น้อมเข้าไปเข้าสู่พระนิพพานนะฉะนั้นจังว่า ทานก็อย่าให้ขาดพวกเฮาเออมีพอได้ทานอันใดใดก็เฮ็ดไปแล้วก็ทานแล้วก็บ่จำเป็นต้องไปเป็นเจ้าของทานบ่จำเป็นต้องไปแลกสิ่งของแล้วเพราะว่าพวกเฮาทั้งหลายเดี๋ยวนี้ได้ยินได้ฟังธรรมมาพอสมควรแล้วพอสิแยกแยะออกแล้วว่าเฮาบ่ได้ทานเพื่อสิแลกของบ่ได้แลกของคือเก่าตั้งแต่กี้ว่าตาทานนี่ยังเข้าสาธุเด้อขอผู้ขาร่ำรวยโลดขอปราสาทราชวังบากใหญ่ยศถาบรรดาศักดิ์บ่ได้ขอให้แต่เจ้าของขอให้ลูกหลานเหลนหล่อนต่อไปบักยาวยืดเยื้อไปเลยบ่แม่นธรรมดา นั่นแหละบัดนี้ได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว จังคอยน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาแล้วค่อยๆตัดความยึดมั่นถือมั่นในการทานทานแลกของ เข้าใจแล้วบ่ว่าแต่ทานแลกของไหว้พระซื่อๆก็แลกของ เออไหว้ซื่อๆก็อธิษฐานขอนั่นขอนี่ นี่แหละ ธรรมเฮาก็ได้ยินได้ฟังแล้วว่าบ่มีผู้ใดสิ่งใดเสกสรดลบันดาลให้ผู้ใดได้บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดมาเสกหยังดลบันดาลหยังให้ไผได้ จังซี่เฮาก็นี่จังว่าเขตของศาสนามันพุทธศาสนามีอานิสงส์มากแบบนี้เพิ่นสิบอกถึงความจริงและหลักความจริงและก็หลัก แห่งการทำตนให้พ้นทุกข์ได้ ทานเฮาก็มี ศีลก็ บัดนี้เฮาได้ยินได้ฟังมาแล้วคือการเข้ามาทานนี่แหละเพิ่นก็เทศนาเรื่องนั้นเรื่องนี้เออทานแม่นร้อยครั้งพันครั้งเออทานแม่นให้พระอรหันต์ทานแม่นให้พระพุทธเจ้า ทานแม่นให้หมู่สงฆ์สาวกที่มีอานิสงส์มากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าแม้ครั้งหนึ่งก็แล้วแต่สู่การรักษาศีลวันเดียวไม่ได้เพิ่นก็ว่าไปหั่นเด้บัดนี้นั่นเฮาก็ได้ยินได้ฟังแล้วเอ๊ะ เออทานก็มีมามากแล้วล่ะ ก็เริ่มต้นรักษาศีลแปดค่ำมั่งสิบห้าค่ำมั่ง เมื่อเริ่มการรักษาศีลมั่งเพิ่นก็บุคคลที่เข้ามารักษาศีลย่อมได้ฟังได้ ได้ยินได้ฟังธรรมมากขึ้นมากขึ้นเริ่มเกิดความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นก็จึงค่อยมีการภาวนาได้บัดนั่น ว่าเพิ่นว่า ทานแม้เท่าใดก็สร้างบัดบ่อาจสามารถสู่รักษาศีลแม้ครั้งเดียวได้แบบเฮาก็รักษาศีลมา มาแบบนี้แล้วล่ะเนี่ยศีลแปดค่ำศีลสิบห้าค่ำมั่ง บัดเริ่มมีภาวนาเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่าบัดนี้ทั้งเบิดทั้งทานทั้งศีล สู่ภาวนาที่จิตสงบแม้เพียงครั้งเดียวไม่ได้เด้บัดนี้เนี่ยจังว่ามันเป็นปากทางของมันอยู่แล้วเนี่ยทานเป็นปากทางของมัน ของน้อมนำบุญของความสงบเย็นนั่นแหละ เป็นปากทางทานแล้วก็ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็จังอยากรักษาศีลเมื่ออยากรักษาศีลได้แล้วก็บอกเอ้าไปอยากภาวนานั่น ภาวนาบัดนี้ ภาวนานี่นั่นจิตสงบแบบนิ่งเอิ้นว่าอุปราชสมาธิเท่าไรก็สร้าง สู้การเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแม้เพียงครั้งเดียวไม่ได้นั่นมันก็เป็นของมันอยู่เรื่อยเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ทานเป็นเหตุ ทานนี่เป็นต้นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อให้รู้แจ้งถึงการรักษาศีลศีลจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รู้แจ้ง ถึงการภาวนาภาวนาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รู้แจ้งถึงปัญญา เป็นจังซี่ นี่แหละมันก็เป็นระดับระดับของมันทุกอย่างจึงบอกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพิ่นจึงว่าทานศีล เนกขัมมะปัญญาสี่อย่างนอกนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนที่เป็นวิริยะขันติสัจจะอธิฐานะเมตตาและอุเบกขา นี่เป็นเครื่องเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ตัวใหญ่มั่นทานศีลเนกขัมมะเนกขัมมะภาวนานี่แหละ บวชจิตบวชใจนี่แหละเพิ่นว่าภาวนานี่ละเนกขัมมะก็ดีแล้วก็ปัญญานั่นทานศีลเนกขัมมะปัญญาปัญญานี่คือการรอบรู้ในกองสังขารหรือ การรู้เห็น อนิจจังทุกขังอนัตตารู้อริยสัจสี่รู้ อิทัปปัจจยตารู้ ปฏิจจสมุปบาท ทั้งสายเกิดสายดับเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความเกิดเนาะอันนี้อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความดับทุกข์เนาะเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาอาศัยซึ่งกันและกันหรือบทสัมพันธภาพก็เป็นแบบนี้นี่เอง เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะเพราะว่ามีทาน เฮาพอมีทานเฮาเลยได้ฟังธรรมพอได้ฟังธรรมเฮาเลยเข้าใจว่าศีลมีอานิสงส์ยิ่งนะพอได้ รู้ฟังธรรมแล้วรู้ว่าศีลมีอานิสงส์ยิ่งก็เลยอยากรักษาศีลเมื่อรักษาศีลแล้ว ในการเข้าน้อมนำเข้ามารักษาศีลแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อยากภาวนา เออเมื่อภาวนาก็รู้ว่าโอ้ความสุขอันเกิดจากความสงบนี่บ่มีหยังสู้ได้ เมื่อนี่ เมื่อได้ความสงบแล้วจิตใจมันตั้งมันก็ตั้งมั่นแล้วก็มั่นคงเข้ามาน้อมจิตเพื่อที่ฟังธรรม เบื้องสูงต่อไปอีกนั่นมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญานั่นเอง จังว่า บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอันใดอันหนึ่ง สิบอย่างนี่เสมอกัน สิบอย่างก็คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา เออทั้งเบิดนี่ล้วนแล้วแต่ เพื่อความพ้นทุกข์นั่นเอง <coughs> นั่นแหละเฮาจึงว่า ถ้ามีพ่อทานก็ทานไป เมื่อใดบ่มีแนวทานก็ทานแห้งก็ได้จักว่าล่ะ เออทานแห้ง กำลังกายของเฮาเองนั่นแหละมาเฮ็ดกุฏิมาเฮ็ดศาลามาขุด ส้วมคือว่าใหญ่หมาน เฮ็ดได้ทั้งนั้น นั่นแหละคือถ้าทานในเขตเขตอันศาสนาพุทธศาสนานี่มันสิมีอานิสงส์แรงกล้าแบบนี้เอง พญามารตะกี้แล้วสิจักทีบจักแดนหยัง เออเฮ็ดมาเรื่อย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 เนี่ยเห็นบ่เริ่มเข้าใจ เข้าใจว่าเข้าใจธรรมดาอยากบวชคุณอ่ะบาดนี่อยากบวชเด้บาดนี่ เออนั่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยขนาดใดอยากสละออกทางโลกแล้ว เออ ถ้าเพิ่นบวชเข้ามาปึ๊บนี่ บัดนี้ก็อยากภาวนาเด้บัดนี้เมื่ออยากภาวนาแล้วก็ ในการภาวนาแล้วก็คอยรู้นั่นรู้นี่ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยๆก็มีเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าสู่ปัญญาคือการปล่อยวางได้รอบรู้ได้เด้ นั่นแหละมันเป็นจังซี่ ตะกี้เราสิจักทีบจักแดนหยัง อ่าเห็นบ่ล่ะ แม่นว่าจะท้องหวด เออ อยู่แต่น้ำไห้น้ำหน้าเลาะงุ่มงามงามย่านตาบ่ได้บ่ดีบ่มีบ่เป็นนั่นนี่เนาะ เออ อยู่บ่เป็นต้องหาอยู่หากินหาได้หาเอาหาดี เออมีเบิดนั่นแหละ นั่นแหละบัดนี้จะคอยได้ยินได้ฟังธรรมมานะคอยทานมาเลย อย่าลืมว่าทานแรงกายนั่นมีอานิสงส์มากยิ่งกว่าทานเงินเป็นเท่าใดเด้ มันเป็นอุปปารมีทานถ้าพูดถึงว่าแล้วมันเป็นระดับกลางบ่ทันได้ถึงขั้นปรมัตถ์ บัดนี้เราสิทานสละความเป็นฆราวาสออกนั่น มันสิเข้าสู่ขั้นปรมัตถ์แล้วเรื่องนี้ก็เหลือแต่ด้านปัญญาเท่านั้นดิ เหลือด้านปัญญาบัด ในศีลห้าของเรานี่มันก็ครบบริบูรณ์เมื่อเราเข้ามาแล้วแต่เราต้องเฮ็ดเอานำนั่นล่ะเออบัดเมื่อเรามาภาวนาแล้วนี่เหลือปัญญาบัดนี้ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาเหลือปัญญา เราสิว่างได้หรือบ่ว่างได้เป็นเรื่องของเราเอง เป็นจังซั่น ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุมีปัจจัยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนั่นเองเพราะมีทานจึงเข้าใจการรักษาศีลเพราะมีศีลจึงเข้าใจการ เนกขัมมะภาวนาเพราะมีภาวนาจึงเข้าใจเรื่อง ปัญญานั่น เพราะมีปัญญาจึงมีความเพียรมีความอดทนนั่น ขันติ วิริยะขันติมีสัจจะนี่ต้องรักษาความจริงได้บัดนี้นั่นจะรักษาความจริงสัจจะ จะมีเมตตาเมื่อมีเมตตาแล้วมันก็เข้าสู่ความเป็นอธิษฐานเอออธิษฐานอธิษฐานก่อน สัจจะอธิษฐานอธิษฐานคือว่าจิตใจเฮาตั้งมั่นมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ปรารถนาว่าชาตินี้กูเอานิพพานให้ได้จังซี่เอิ้นว่าอธิษฐานเมื่อมีอธิษฐานแล้วมันก็มีเมตตามีเมตตาแล้วก็มีอุเบกขาเองเข้าสู่ ความเป็นกลางว่างเฉยเข้ามาได้ จังว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยหนุนเนื่องซึ่งกันและกันบ่ว่าแม่นสิเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ผู้เขาเจ้า บวชมาแต่น้อยเลยนั่นเขาเจ้าก็บ่ได้ทานแต่ว่าเขาเจ้าทานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยใดตั้งแต่อดีตชาติมาแต่ว่าก็สร้างมันดอกไอ้เรื่องอดีตชาตินั่นน่ะเฮาบ่ไปพะวงในเรื่องว่า กูบ่มีบุญบ่มีวาสนาบ่มีบารมีจังซั่นจังซี่บ่เฮ็ดเอาในชาตินี้โลดคนบ่เคยทานก็ทานซะ คนบ่เคยรักษาศีลก็รักษาซะ คนบ่เคยภาวนาก็มาภาวนาซะ มาภาวนาแล้วมันถึงได้ยินได้ฟังธรรมคือเรื่องของปัญญาดอก นั่นแหละ เฮาบ่ได้ไปน้อยใจเรื่องวาสนาบารมีเก่า เฮาเฮ็ดเอาในปัจจุบันดับก็ดับได้ในปัจจุบัน อ่าแต่นิพพานมันก็นิพพานได้ในปัจจุบัน คนที่เกิดเป็นคนมันก็สมบูรณ์มาพอแห้งแหละขึ้นอยู่กับปัญญาของไผของมันพอแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ มีคนคนเสมอกัน เออเว้นไว้แต่เป็นบัณฑะเป็นกระเทยเป็นคนสองเพศหรือเป็น คนปัญญาอ่อนบ่บ่บรรลุได้จังซั่น บรรลุบ่ได้เป็นกรรมอันนึง เป็นกรรมอันนึงที่นั่นไว้แล้วแต่ว่าไปทำบุญไปสวรรค์ได้อยู่ ทำบาปไปนรกก็ได้ ไม่ได้ว่าแต่อันนั้นเนาะ มันเป็นกรรมอันนึงที่บังคับไว้นั่นเอง ว่าทุกคนมีโอกาสอยู่ดอก มีโอกาสอยู่ในการที่ให้รู้แจ้งในศาสตร์นี้แหละบ่ต้องไปอิหยังมันมากมาย พยายามเฮ็ดเอาในปัจจุบันนี้ เข้าใจว่าล่ะ เอาละพอเมื่อ
สาธุ